ผมพารุธ เอื้อสุกิจ หรือชื่อเล่นชื่อออมครับ อยู่ม หกทับสองเลขประจำตัว ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า ครับ แผนการเรียนวิทย์วิศวะครับ ได้รางวัลชนะเลิศ รายการแข่งขันหุ่นยนต์ สสท สพฐ ยุวชนประจำปี สองห้าหกห้า รายการ Rescue Maze ครับ เป็นการแข่งขันทำภารกิจช่วยเหลือในสนามที่เป็นเขาวงกตครับ ในสนามก็จะไม่ไม่ได้มีเส้นหรือมีอะไรให้ต้องไปตามทางเพื่อค้นหาผู้ประสบภัยเอง แล้วก็ต้องเอา เอ่อถุงยังชีพไปปล่อยให้ผู้ประสบภัยด้วยครับ ผมทำหน้าที่เขียนโปรแกรมหุ่นครับ ส่วนเพื่อนของผมก็ทำหน้าที่เป็น mechanic ครับ ต่อหุ่นขึ้นมา
สวัสดีครับผมเขมชาติมุติสาร ชื่อเล่นชื่อเขมนะครับ เลขประจำตัว ห้าหนึ่งแปดสองหนึ่ง อยู่ห้องมหกทับสองเลขที่ ยี่สิบเก้า แผนการเรียนวิทย์วิศวะครับ ส่วนของผมจะเป็นการต่อหุ่นขึ้นมานะครับ โดยต้องคำนึงว่าหุ่นต้องทำภารกิจอะไรบ้างในสนาม แล้วก็ต้องทำให้โปรแกรมเมอร์เขียนหุ่นตัวนี้ง่ายที่สุดครับ เจอปัญหาคือบางทีวางแผนไว้ไม่ดีพอครับ ด้วยเวลาที่น้อยก็เลย บางทีทำ step หนึ่งแล้วดันไปคั่น step สองก็เลยต้องแก้ step หนึ่งใหม่ ให้ไม่ไปขัดข้องการทำงานอื่นๆของหุ่นยนต์ครับ
จากการที่ได้ชนะเลิศก็ได้ไปเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งรายการ RoboCup Junior Rescue Maze ครับ รอบนี้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ ขอบคุณมิสดารณีและก็มิสจิรติ ที่เป็นผู้คุมชมรมตั้งแต่ประถม และก็มัธยมครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกผม และก็เชียร์พวกผมให้ คว้าชัยของประเทศไทยมาในรอบนี้นะครับ
ก็ฝากเชียร์ผมสองคนที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยนะครับ ผมจะพยายาม ทำเต็มที่ครับ จะพยายามไม่ท้อเพื่อ ให้เป็นชื่อเสียงของทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ